สวัสดีเพื่อนๆชาว mobile game ทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Battlefield Mobile นะครับซึ่งผมก็ เพิ่งจะดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับตอนนี้ก็เป็นตัว Alpha นะครับ Beta Test นั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวทดลองเล่นนี้นะครับเรามาดูกันซิว่ามี setting อะไรมาให้บ้างนะครับ อ่า ปุ่ม Control โอ้ ก็ดูคล้ายๆกับ ส่วนของ อ่าอะไรนะ Call of Duty Mobile เหมือนกันนะครับ คล้ายๆนะผมไม่ได้บอกว่า จะเหมือนกันนะครับ แล้วกดออกยังไงอะคืออ๋อ โอเคเรามาดูกันที่กราฟิกมีหรือเปล่า มีแค่ตั้งค่าการควบคุมนะครับแล้วก็ ในส่วนของการควบคุมยานพาหนะ นะครับ การ render อ๋อนี่ไง เราแบบสูงสุดไปเลยนะครับ มาดูซิว่า แบบสูงสุดของเจ้าตัวนี้ระบบ Ragdoll ใส่เข้าไปด้วยครับจะได้แบบ แลดูสมจริงหน่อย งานภาพจะใช้แบบเบลอๆอย่างนี้เลยเหรอพี่อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทดลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไร ไปกันเลย เจ๋ง ขอเสพหน่อยขอเสพหน่อย อ่า loadout เรายังไม่ได้จัดนะครับเมื่อกี้ก็เอาเป็นตัว default ตามที่เกมมีมาให้เลยก็แล้วกันอันนี้เลือกจุดเกิดอ่ะใช่ไหม เลือกจุดเกิดใช่ปะโอเคครับ ลงมาแล้วภาพเอ่อภาพก็จะเป็นแบบเบลอๆ ใช่ไหม อ่า อุ๊ยก็ดูยากอยู่เหมือนกันนะ นะครับกราฟิกอาจจะยังไม่สวยนะ อันนี้ <laughs> อันนี้กล้าพูดได้เลยนะครับ ก็เป็นตัวทดลองนะครับอุ้ยแต่ว่า ต้องมาดูกันที่ระบบเกมดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่กราฟิก frame rate หุยโอ้โห เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เฮ้ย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  ผมว่ามันใช้ได้อยู่นะครับดูครับสามารถมองเห็นเท้าแล้วก็ เฮ้ยรายละเอียดนะครับความรายละเอียดนี้นะครับแล้วก็ ยังไม่พาไปเล่นนะเดี๋ยวขอพาดูฉากก่อนดีกว่า อันนี้เป็น auto fire ปะไม่ใช่ ปืนก็จะนิ่งๆไม่ถีบเท่าไหร่นะครับควบคุมค่อนข้างง่ายเรามาดูกันว่ากระสุนจะกระจายขนาดไหนดีกว่า นี่เอาปืนกลแบบยิงรถถังเลยคือผมต้องขนาดไหนอะทุกคน แต่ว่าผมชอบนะดูดิ อารมณ์เหมือนของ พี ซี เลยครับแต่ว่าภาพกราฟิกก็นะเดี๋ยวไปเทียบเลยครับตามสเปคนั่นแหละ ตอนนี้เครื่องของผม run frame rate อยู่ที่สี่สิบสามนะครับสี่สิบเฟรมปะ อุณหภูมิสามสิบแปดองศานะครับ refresh rate จอผมเอาไว้ที่เก้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับของผมได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นะครับ อ่า อุ้ยดูครับนี่คือระบบปืนนะยิงค่อนข้างนิ่งนะจริง ยิงค่อนข้างนิ่งนะครับ คือแบบไม่ค่อยขยับเลยอะ กระโดดการกระโดดเป็นไงการนั่ง อ๋อมีคลานด้วยฮะ วิทำดีจังเลยอ่ะผมชอบนะ ผมชอบนะเอาจริง ผมโอเคเลยนะแบบเนี้ย แต่ว่าด้วยความที่ว่าเกมมันทำเป็นแบบ เหมือนภาพเบลอๆนะครับมองระยะไกลๆอ่ะเราจะไม่ค่อยเห็นตัวศัตรูเท่าไหร่ เอาดิเอาดิเออ โอ้โหเป็นยังไงวะน่ะเอาคนคนเดียวไม่ลงเหรอพวกเราเกินไปเกินไปโอ้โหยิงไม่โดนเลยครับแล้วบอกว่าปืนนิ่งเลย ปืนนิ่งแต่ยิงไม่โดน เดี๋ยวก่อนมันใช่หรือเปล่าเอาปะล่ะครับพี่เจ้ากับผมล่ะครับโอ้โห นะเขาอาจจะมีประสบการณ์เล่นที่โหดกว่าผมก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนนะเอ้ยเดี๋ยวเกิดในรถได้ด้วยเหรอเกิดมาก็คือขับมันเลยครับดู เฮ้ย smooth นะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับว่ามันแบบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะทดลองอะไรสักหน่อยนะครับ ไม่ได้แซะนะครับไม่ได้แซะผมชอบทุกเกมครับ เข้ามาเสพกราฟิกเขาเฉยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่ โหมาแล้วครับฝั่งโน้น โอ้โห ผมยังยิงใครไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหแย่แล้วครับตอนนี้ โอเค ก็คงต้องปล่อยให้เขาชนะไปนะครับโอ้โหเขาแบบมาดักรอผมตรงนี้เลยอ้าวหนึ่งศพครับเป็นของผม <laughs> ตัวผมอมตะอยู่แน่เลยอ้าวอ้าวอ้าวมี auto fight ด้วยครับสวยดีสวยดีแบบเนี้ยหัวแตกครับ เรียบร้อย เอาว่า ผมอยากให้อ่าการขึ้นเล็งปืนเนี่ย เป็นแบบว่า double tap ที่จอแล้วแบบ ยิงเลยอะแบบว่าซูมยิงเลยอะ แบบแตะจอสองทีแล้วแบบซูมเลยเหมือนเกมอะไรนะ Modern Combat อะผมชอบการขึ้น scope ปืนแบบนั้นนะครับมันมันสะดวกกว่า การต้องมาแตะปุ่มอะไรแบบนี้ ส่วนตัวนะครับส่วนตัว เฮ้ยใช้ได้เลยครับ จะไปพวก ไปยึดฝั่งโน้นมาดิมาดิเริ่มเป็นแล้วครับเริ่มเป็นแล้วครับ อุ้ยมันเดือดวะ เขาทำกราฟิกดีมากนะครับตรงนี้ มันมีปฏิสัมพันธ์กับวัตถุด้วยนะครับบางอย่างนะครับเป็นบางอย่างไม่ใช่ทุกอย่าง โอ้โห หงายท้องจุ่มเข้าไปในกำแพงเรียบร้อยฮะ ข้อเสียของเกมตอนนี้นะครับก็ไม่ได้บอกว่าอาจจะในอนาคตด้วยนะครับแต่ปุ่ม reload อยู่ไหนวะ reload ต้องแตะตรงไหนอะ สมมติว่ายิงไป อ๋อเขาจะขึ้นมาให้ ก็ reload ตั้งหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้สังเกตลืมครับลืมโทษที เนี่ยถ้าหากว่ามันอยู่ระยะไกลๆมากๆใช่ไหมครับมันก็ไม่ได้ไกลมากนะเอาไม่ต้องไกลเลยเอาเนี่ยเอาแค่ระยะตรงเนี้ย นะครับตรงเสาเนี่ย ถ้าคุณไม่ทำแบบเนี้ยนะถ้าคุณไม่เล็งนะมันจะแบบว่ามองไม่เห็นตัวศัตรูเลยอะดูสิแค่เพื่อนเรานะครับเรายังมองแยกแทบไม่ออกเลย มีคาร์บอมด้วยเหรอ นี่เพื่อนเรายิงแม่นจัดเลยครับ นี่ก็คือล็อกวิ่งโอเคเฮ้ย คนยิงจากทางขวาครับ ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้เขาสะกิดหัวไหล่เราอะ เขาสะกิดหัวไหล่ผมอะ มาดิ มาดิ <laughs> ก็แพ้ไปนะครับโอเค รู้สึกอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับเกม Battlefield Mobile นะครับ กราฟิกแล้วก็รูปแบบการเล่นก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ยังคงเป็นตัว Alpha Test อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อย่ามาคาดหวังอะไรกับมันมากนะครับทั้งเรื่องกราฟิกแล้วก็เรื่องของระบบการเล่นต่างๆการจัดทีมโน่นนี่นั่นนะครับก็คงต้องรอให้ทางตัวเกมเต็มเขาออกมาจริงๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ